อ่ะแล้ววันนี้เรามาในลุคยังไงครับวันนี้
เป็นหนุ่มญี่ปุ่นครับ
อ่า
วันนี้มาเป็นหนุ่มญี่ปุ่นครับผมนี่ชุดดำ
อันนี้เขาเรียกชุดอะไรอ่ะ
นั่นสิครับ
นั่นสิ เนาะ <laughs> ยากอะ
ยากแล้วครับถามใครได้บ้างครับ
อ่ะ เขาเรียกชุดอะไรนะคะ ฮากามะ
ฮากามะชุดฮากามะครับ นั่นแหละครับ
ใช่ ขายของโอเค เอามาค่ะท่านก็อาชวนแฟนๆถ้าแบบใครว่างก็มาที่นี่ได้
ครับผมใครนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมหรืออยู่แถวนี้นะครับผมก็สามารถแวะมาได้ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่8นะครับผมหรือว่าใครไม่ว่างช่วงนี้นะครับผมไปเจอ เทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีนะครับผมได้ที่เดอะมอลล์ท่าพระ วันที่9พฤศจิกายนถึงวันที่15พฤศจิกายนนี้ครับ
อืมอ่ะโอเคถ้างั้นอ่ะวันนี้เราขอพูดถึงเรื่องอาการป่วยเขาหน่อยแฟนๆเป็นห่วง
ครับผมก็
ครับเป็นไงบ้าง
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีอาการป่วยนิดหน่อยครับ
อืม
คาดว่า ไม่รู้ว่าเป็นภูมิแพ้หรืออะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะคออักเสบครับผมเพราะว่ามันมีอาการไอแล้วก็มีเสลดด้วยครับผมแต่ว่าไม่ใช่โควิดครับตรวจไม่ขึ้นครับผม
อ่า อ่า อ่าตอนนี้เราได้ไปหาหมอไหมหรือว่า
ถ้าที่คอยังไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะแล้วแต่ว่าที่ตาก่อนหน้านี้ก็จะมีอาการบวมครับผมเราก็มีโอกาสได้ไปหาหมอมาแล้วคุณหมอก็ให้ยาทั้งยากินแล้วก็ยาหยอดมาเลยครับผมยาทาด้วย
แล้ว แล้วคุณหมอเขาได้บอกไหมคะว่าเป็นอะไรอาการ
มันคุณหมอเขาบอกว่ามันจะเป็นอาการแบบผมเป็นคนตาแห้งครับคือถ้าเกิดสมมุติเจอลมเป่าตาหรือแอร์เป่าตาอย่างเงี้ยแล้วพอตามันแห้งมันก็จะไม่มีน้ำตาออกมาครับผมแล้วพอมีฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปติดในลูกตาเราก็จะไม่มีน้ำตาที่คอยแบบ เกลี่ยให้เศษฝุ่นมันออกมาครับผมมันก็จะเข้าไปค้างอยู่ข้างในสุดท้ายมันก็
อ่า
น่าจะอักเสบครับ
อืมก็เลยต้องเป็นว่าแบบต้องหยอดน้ำตาเทียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่คุณหมอก็พยายามให้หยอดตลอดทุกๆ2ชั่วโมงครับครบ2ชั่วโมงก็หยอดทีหนึ่ง
อ่าว่าแฟนๆเขาก็เป็นห่วงว่าแบบ
อ๋อไม่เป็นไรมากครับผมไกลหัวใจเยอะครับ ชิวๆครับชิวๆ
อย่างนี้ <laughs> เก่งแล้วก็ในช่วงนี้แบบเห็นแบบออกอีเวนต์บ่อยๆเลย
ปล่อยแล้วครับช่วงนี้
เออแฟนๆได้หายคิดถึงเนาะ
ก็ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เราก็อาจจะพักไปแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ได้กลับมาลุยอีเวนต์กันแล้วก็ได้เจอพี่แฟนคลับบ่อยขึ้นดีใจมากดีใจมากที่ได้เจอพี่แฟนคลับครับ
อ่า แล้วก็ล่าสุดนี้มาไปมาเก๊ามาไปงานแบบแบบแฟนๆเขาก็กรี๊ดกราดกันด้วยแบบแต่ละลุคเนี่ยมีลุคแบบลุคคุณหนูลุคอะไรอย่างเงี้ยกุชชี่บอยของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผม ใช่ก็ ถูกต้องครับ ก็สนุกดีครับผมก็ไปงานWatch Week นะครับผมของที่ทางมาเก๊านะครับก็ เมื่อไปเจอแบบพี่ๆผู้ใหญ่นั่นแหละครับผมเป็นงานเกี่ยวกับนาฬิกาครับผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่หลายๆคนเลยก็ดีใจมากๆครับผมสนุกสนุกมาก
อ่าเรานี่ก็แบบว่าเป็นที่แบบว่าแบบมีคนถ่ายรูปด้วยเยอะแฟนๆเขาก็ตามดู
ก็ไม่ ขนาดนั้นหรอกครับผมอาจจะว่าเพราะว่าผมยืนตรงนั้นนานมั้งครับเขาอาจจะแบบขี้เกียจรอก็เลยขอถ่ายรูปคู่ด้วยเลยแล้วกัน
อ่า โอเคถ้างั้นอ่ะตอนนี้มีหนึ่งเรื่องเลยที่แฟนๆเขายังรอเฝ้ารอจริงๆงานวันเกิดปีนี้เราจะยังไงไหมคะ
ครับ
ปีนี้
เอาจริงๆอยากจัดมากครับผมแต่คิดว่าน่าจะจัดแหละครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ชัวร์อะไรหลายอย่างแต่ถ้าถามใจตัวเองอยากจั
อ่ะ
อืม
ดมากครับ
แล้วมีแบบว่ามีคิดเอาไว้คร่าวๆไหมว่าอยากให้ออกมาในลักษณะไหน
มีครับ
เออ
มีครับแต่ว่าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ครับ
อ่าก็ต้องอุบไว้ก่อนเนาะให้แฟนๆรอ
ใช่แต่ว่า อยากมี
อ่า
มากๆครับผมอยากจัด
เออเออ
แล้วแขกรับเชิญมีคิดไว้ไหมว่าเราอยากแบบเชิญใครเป็น
เออ
พิเศษแบบ
ไม่มีครับ
โอ๊ย
น่า
ไม่หลุดไม่หลุดยังไม่หลุดเลย
ไม่มีหลุดออกมาเลย
ไม่มีครับ ไม่มีงานด้วยครับ
<laughs> มีส
ไม่ใช่มีสิ
ิ อ่าต้องมีปีนี้
นะรอติดตามกันก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าโอเค
บอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อยากให้ทุกคนได้ร่วมแบบเซอร์ไพรส์ไปพร้อมกันแล้วกัน
อ่า
ครับผม
โอเค อ่ะงั้นเอาวันนี้ฝากอันนี้หน่อยอ่ะแฟนๆสุขภาพช่วงนี้ฝนตกอ่ะฝากแฟนๆหน่อย
ได้ครับผมก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับพักผ่อนเยอะๆกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบผมนะครับ
อ่า
<laughs> ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับ